ก็ใต้ความโสดเป็นเพลงที่ ผมเขียนขึ้นมาครับโปรดิวเซอร์ครับคือพี่ปุ้ยดุสิตครับเป็นเพลงพ็อปครับผม แต่มี เขาเรียกว่ามีกลิ่นความเป็น rock and roll อยู่ในนั้นมี ใน part ดนตรีก็จะ มีลูกเล่นของความเป็นแจ๊ส ใส่เข้าไปเบาๆมันก็จะดู สนุกไปอีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่เคยฟังเพลงของผมมาก่อนหน้านั้นเรามาเจอเพลงนี้ก็จะเห็นได้เลยว่าโอ้มันเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยทั้งวิธีการร้องทั้งเนื้อหาที่เขียนลงไปทั้ง ตัวใน part ของดนตรีครับ ครับผม แรงบันดาลใจในส่วนของเนื้อเรื่อง มาจาก ปกติเล่นโซเชียลอยู่แล้ว
Okay.
แล้วก็จะ เปิด Facebook เนี่ยก็เข้าไปเห็นบางคนก็จะพิมพ์ไว้โสดโปรดจีบหรือด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเยอะแยะแต่ลงท้ายด้วยประมาณว่าจีบด้วยยังโสดทำไมฉันยังโสดอยู่นู่นนี่นั่นอันนั้นคือเห็นในโซเชียลของจริงก็มีโอกาสได้ไปเห็นมา ประมาณว่าแบบว่าบ่นๆว่าทำไมยังโสดอยู่แล้วก็กลับมานั่งคิด ทำไมเขาต้องโสดกันวะ ที่บอกโสดๆเนี่ยคือแบบประมาณแบบผมก็นั่งแบบ กอดอกยักคิ้วหลิ่วตาประมาณโสดเนี่ยทำไมถึงโสดเลือกเยอะไปเปล่าหรืออะไรเงี้ยสเปคประมาณไหนก็เลยลองมาเขียนเป็นเพลงนี้ดูเพราะว่า เขาเรียกว่ายังไงเชื่อว่าหลายๆคนมีสเปคที่แบบตั้งไว้ตัวเราเองก็เคยมีสเปคที่ตั้งไว้แบบพอเอาจริงๆแล้วมันยากมากเลยที่จะเจอแบบคนในสเปคเราทุกๆอย่างจะต้องแบบลองลดสเปคตัวเองดูเพื่อแบบ
Okay.
ไปเจอบางคนที่แบบอาจจะมีได้ไม่ครบเท่าที่ตัวเองคิดไว้หรอก แต่มันอาจจะถูกทดแทนด้วยเรื่องอื่นๆไม่ได้คิดไว้เลย เอาจริงๆเป็นอะไรที่แบบ ไม่เคยคิดไว้ก่อนหน้านั้นว่าไอ้แท็กไอ้ใต้เตียงดารากับใต้ความโสดเนี่ยไม่ผมไม่รู้ด้วยไม่เคยรู้มาก่อนว่าปกติไม่ได้เล่นอ่ะไม่ได้เล่นแท็กนี้อ่ะ ก็นั่งคุยกับพี่ปุ้ยพี่เป็นโปรดิวเซอร์กับพี่ทีมงานเนี่ยเขาคิดชื่อนี้ออกมาแต่ผมไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ว่าเขามีแท็กนี้กัน ถ้ามีโอกาสก็คงจะทำเองทั้งเพลงครับแต่ถ้าแบบ
Okay.
เขาเรียกว่าถ้าหลายๆอย่างยังไม่เอื้อแล้วก็อาจจะแบบเขียนทำนองบางเพลงอาจจะเขียนคำร้องอย่างเดียวต้องดูก่อนเราก็ฝึกไปเรื่อยๆแหละเรายังไม่ได้เก่งขนาดนั้น มีรอฉันอยู่ตรงนั้นครับมีรอยยิ้มของเธอครับแล้วก็มีใต้ความโสด ก็มีหยิบมาบ้างครับอาจจะไม่ได้หยิบทั้งหมดในแต่ละเพลงอย่างรอฉันอยู่ตรงนั้นนี่ก็หยิบมาจากตัวเองบ้างหยิบมาจากคนอื่นบ้างเวลาเหงาๆ inner คงจะเป็นประมาณนั้น รอยยิ้มของเธอนี้แต่งตามเนื้อเรื่องครับไม่ได้หยิบมาจากตัวเองเท่าไหร่ แล้วก็ ใต้ความโสดหยิบมาจากที่ตัวเองเห็น ก็มีคุยกับพี่ๆทีมงานแหละครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยซิงเกิลมาแล้วแบบเหมือนเดิมๆแนวเพลงเดิมๆหรืออะไรเดิมๆที่เราเคยทำอ่ะโดยส่วนตัวผมแล้วผมรู้สึกเริ่มเบื่อตรงนั้นตรงที่เราเคยทำมาบ่อยๆโอเคเรารู้ว่าเราทำแบบนั้นได้แต่เราอยากลองทำอะไรใหม่ๆบ้างพอเวลาเราทำอะไรซ้ำๆนานๆหลายๆครั้งบางอย่างนะเราก็รู้สึกเบื่อ และอีกอย่างโอกาสตรงนี้มันมาไม่บ่อยเราก็อยากจะขอลองทำอะไรที่ไม่เคยทำดู มันน่าจะใช้คำว่าประสบการณ์มากขึ้นแหละครับ ในแต่ละปีที่ผ่านมาเราได้ไปเจอ สถานการณ์เจอเหตุการณ์เจอเวทีแบบไหนเจอผู้คนแบบไหนมันก็เก็บสะสมมาเป็นประสบการณ์ชีวิตเรา มากกว่า เยอะครับ <laughs> เรื่องปรับเรื่องแก้นี่เพียบเลย ก็มีเยอะฮะส่วนใหญ่ก็ต้องเริ่มจากตัวเองทั้งนั้น ในเรื่องของความกระตือรือร้นเรื่องของระเบียบวินัยหรืออะไรก็ตามมันต้องควรจะมีมากขึ้นในการทำงาน
Okay.
ตอนแรกครับตั้งแต่ม.1 ป.6 ม.1 ประมาณนั้น เพราะว่า ไม่เห็นภาพอย่างอื่น แบบตำรวจทหาร นักธุรกิจวิศวกรหรืออะไรก็ตามที่เขาเรียกว่าเป็นอาชีพยอดฮิตสำหรับตอนเด็กๆที่แบบเวลาโดนถามว่าฝันอยากจะเป็นอะไรเราคิดไม่ออก ส่วนใหญ่ก็ มาทางแบบ ด้านงานศิลปะอะไรตั้งแต่เด็กๆมากกว่า
Okay.
วาดรูปตอนเด็กๆอย่างนี้ ร้องเพลงอย่างนี้ครับ ความชอบแหละครับไม่มีสิ่งแวดล้อมที่แบบจะชักจูงมาทางนี้น้อยมากๆไม่ค่อยจะมี อย่างมากก็เปิดคาราโอเกะร้องอยู่บ้าน จุดเริ่มต้นมาจากเดินไปในห้างแล้วไปเจอโรงเรียนสอนร้องเพลงนะครับก็ได้คุยกับคุณแม่ว่าอยากเรียนแม่ถามว่าเรียนอะไรประมาณนั้นเพราะตอนเด็กๆไม่ได้คิด อะไรไปไกลอยู่แล้วมีให้เรียนก็เรียนลองดู ก็เริ่มจากตรงนั้นครับค่อยๆแบบเก็บมาเรื่อยๆชอบอะ อยากทำจริงๆจังๆดีครับรู้สึกโชคดี ที่ มีหลายๆคนที่เขา อยากจะทำตรงนี้เขาก็ฝันไว้เหมือนเราแต่แบบโอกาสมันไม่ได้วิ่งหาคนอื่นๆเขาโอกาสมันวิ่งมาหาตัวเราเรารู้สึกว่ามันเป็นโชคดีของเรานะเราควรจะทำมันให้ดีนะ เพราะว่ามันไม่ได้มาง่ายๆ ส่วนใหญ่จะคว้าไปเกือบหมดนะฮะทำได้ดีหรือแบบทำได้สุดความสามารถของเราขนาดไหนคือว่ากันอีกที มันก็เรื่องประสบความสำเร็จผมว่ามันก็ระดับหนึ่งอะครับขั้นหนึ่งที่เราเคยตั้งไว้จากในใจตอนนั้นที่แบบออกจากบ้านมามีสักเพลงมีคนฟังบ้างพอละมันก็เริ่ม โอเคมีเพลงหนึ่งมีคนฟังละแล้วเราก็จะมองขั้นต่อไปว่าแบบเพลงที่สองเราจะเป็นยังไงวะ ค่อยๆมองไปเรื่อยๆผมว่ามันความสำเร็จมันไม่มีจุดมัน เขาเรียกว่ามันอิ่มตัวไม่ได้คือแบบถ้าเราอิ่มเราพอแล้วเราทำอะไรต่อผมก็ตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็แบบมีความอยากทำความกระหายที่
Okay.
มองในก้าวต่อไปขึ้นไปเรื่อยๆครับ ก็มีตั้งไว้ครับก็คงอยากจะ เก่งกว่านี้แหละ มันอาจจะแบบมองพูดยากว่าเก่งกว่านี้มันต้องแบบไหนมันจึงจับต้องไม่ได้ เก่งกว่านี้ผมก็มองถึงพี่ๆศิลปินที่เขาอยู่แถวหน้าของประเทศไทยตอนนี้หลายๆคนในเรื่องเขามีความสามารถทั้งเรื่องการ entertain ทั้งเรื่องหลายๆอย่าง
Okay.
หมายว่าตอนนี้มันจะแบบต้องฝึกฝนต้องพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็แบบจะไม่หยุด งานเบื้องหลังดูเป็นงานที่ยากเหมือนกันนะครับก็ต้องมีความพิถีพิถันต้องรายละเอียดเยอะในการที่จะแบบ เขาเรียกว่าปั้นงานมาชิ้นหนึ่งเพื่อจะมอบให้คนคนหนึ่งได้ไปทำต่อ มันจะต้องเนี้ยบมากๆเรายังไม่ได้มองไปไกลถึงขั้นนั้นขอแบบเรา ทำงานของเราให้มันได้แบบเนี้ยบๆให้มันได้ดีๆให้มันได้แบบออกมาได้เรื่อยๆก่อนพอถึงตรงนั้นผมว่าการมองในเรื่องของการทำงานเบื้องหลังก็ไม่แปลก
Okay.
น่าจะยังไม่เปลี่ยนไปมากกว่าเพลงแรกที่ปล่อยมาครับ ก็น่าจะอยู่ในประมาณนี้ครับ based on pop ไปก่อนเป็นเพลง pop ที่แบบทุกคนฟังกันได้ง่ายๆแต่ในเรื่องของโทนเพลงว่ามันจะเปลี่ยนมันจะมีแบบไปทางไหนบ้างอันนี้ก็ต้องรอดู ผมว่า อาจจะไม่ขนาดนั้นครับว่ามีหลายๆคนเขามีเพลงอกหักเยอะกว่าผมเยอะร้องดีกว่าผมเยอะเราแค่ ได้ทำเรามีความสุขแล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่เรารู้แต่เราชอบแหละครับตอนเด็กๆไงเวลาเราเปิดดู เวลาได้ดูมิวสิกวิดีโอได้ดูอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราเห็นเฮ้ยมีแต่เพลงแบบเพลงแนวนี้ออกมาว่ะอกหักรักคุดอย่างเงี้ยดูแล้วมันอินไงพอมันอินปั๊บ ก็ อยากลองบ้างลองร้องดูบ้างว่าเราจะสามารถถ่ายทอดออกมา ได้ขนาดไหนก็เลยแบบติดมาจากตอนเด็กๆนะฮะเริ่มมาจากตอนนั้นแหละ หวังว่าครับ ไม่เคยแบบเช็ค feedback จริงๆจังๆก็มีโอกาสได้เข้าไปดูบ้างครับ ก็ ดีครับมีเขาเรียกว่าหลากหลายความเห็นหลากหลายมุมมองบางคนก็ชอบเลยบางคนบอกเดี๋ยวขอฟังเพิ่มอีกรอบหนึ่งก่อนเพราะว่าด้วยความที่แบบ เนื้อเพลงแนวเพลงมันเปลี่ยนไปก็อาจจะไม่ชิน โอ้ผมไม่รู้เหมือนกันเลยครับจริงๆผมรู้สึกว่าเป็นโชคดีของผมมากๆอะเป็นโชคดีจริงๆก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายก็แบบ มีเพลงออกมา ได้เรื่อยๆมีเพลงที่แบบเราอยากทำได้ทำเรื่อยๆออกมาอย่างเงี้ยฮะผมว่า ถือเป็นเรื่องโชคดีส่วนหนึ่งผมว่าน่าจะจากแฟนๆด้วยที่เขายัง สนับสนุนอยู่เพราะว่าถ้าไม่มีแฟนๆไม่มีพวกเขาผมอาจจะ จอดไปตั้งแต่ซิงเกิล2ซิงเกิลแรกแล้วอาจจะไม่ได้มีเป็นอัลบั้มออกมาให้ทุกคนได้เห็นต้องขอบคุณครับขอบคุณ แฟนๆขอบคุณทีมงานที่ลุยด้วยกันทำงานด้วยกันในทุกๆส่วน
Okay.
มีการปรับเปลี่ยนแล้วครับในเรื่องของการเขาเรียกว่าพฤติกรรมที่ คนส่วนใหญ่ทั่วไปฟังเพลงมีการปรับเปลี่ยนอยู่แล้วเพื่อแบบให้ทันนะให้ทันยุคทันสมัยแต่สิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องแบบ ไม่ลืมความอยากในตัวเราอยากจะทำแบบนี้มันน่าจะมีใส่ลงไปบ้างเพราะว่าถ้าเราทำแบบตามกระแสไปทุกๆอย่างมันกลายเป็นว่ามันเป็นงานที่แบบ ทำออกมาให้เสร็จไปงานหนึ่ง ไม่ได้มีความอยากไม่ได้มีจิตวิญญาณที่เราอยากจะทำใส่ลงไปในนั้นก็เท่านั้น ก็มีครับมีอยู่เยอะมากที่แบบอยากลองทำดู ดีครับดีใจครับอยากทำอีก สนุกดีมันได้ทำอะไรที่เราแบบไม่เคยทำได้แบบดีได้ทำเรื่อยๆก็ดีครับมันสนุก พิธีกรนักร้องนักแสดงครับ มันก็ต้องมีการปรับตัวแหละครับเพราะว่าถ้าเรา ดูแบบดูนิ่งๆหน้าตาไม่เป็นมิตรดูแบบไม่มีพลังในการทำงานใครจะจ้างเรามันก็ต้องมีการแบบปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆ พร้อมมากครับ พร้อม ดีใจครับที่ได้มาอยู่ตรงนี้ครับถามว่าโอเคไหมโอเค แต่ทำได้อีกไปได้อีก ลุยได้อีก
Okay.
อย่างที่บอกครับมันมีประสบการณ์มากขึ้นได้ผ่านอะไรมามากขึ้นเราก็จะรู้ก็จะเห็นแล้วว่าเราควรวางตัวแบบไหนทำตัวยังไง จากแต่ก่อนเวลามีแบบมีเรื่องอะไรที่แบบชวนอารมณ์เสียก็ บางทีอาจจะแบบ แหกปากโวกเวกโวยวายแบบตามภาษาเด็กนะฮะแต่พอโตขึ้นมาปั๊บ โอเคละเหนื่อยขี้เกียจ <laughs> ไม่รู้จะไปอารมณ์เสียกับเรื่องพวกนั้นทำไมสุดท้ายมันก็เป็นแค่เรื่องเรื่องหนึ่งเป็นดราม่าดราม่าหนึ่งแล้วก็ออกไป ประเทศไทยเป็นประเทศที่เสพดราม่ากันเยอะอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบ แล้วก็ผ่านไปมันไม่ได้ ใช่เรื่องใหญ่โตหรืออะไรสักเท่าไหร่ อ่อนน้อมถ่อมตนครับทำตัวให้เล็กเข้าไว้ในความคิดผมนะผมรู้สึกว่าแบบถ้าเราจะไปเบ่งว่าแบบ
Okay.
ยังไงข้าเจ๋งอะข้าแน่ว่ะแบบ มีหนังจีนเคยบอกไว้เคยดูนะฟ้ายังมีฟ้าอะไรเงี้ยมีคนที่แบบ เก่งกว่านี้เจ๋งกว่านี้แน่นอน ตายแล้วไม่ได้คิดฮะ ถ้าต้องคิดจริงๆคง ไปเป็นพ่อค้าที่บ้านทำอาชีพด้านนี้อยู่แล้วครับก็น่าจะต้องไปเรียนรู้งานด้านนั้นก็ต้องลองหาไปเรื่อยๆแหละครับ เพราะว่าความถนัดของเราที่สุดมันคือตรงนี้ น่ารักครับจิกกัดกันตามภาษา แรกๆก็ยากครับด้วยความที่เราหาจุดพอดีไม่เจอ แต่พอเรามาสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าทุกอย่างต้องมีความพอดี
Okay.
เราคงจะตามใจเขาทุกอย่างไม่ได้ก็ไม่ใช่ถึงขนาดละเลยเลยเพราะว่าอยู่กันมาขนาดนี้มันก็มีความผูกพัน แต่ก็ อยู่กันมานานเขาก็จะรู้ข่าวรู้เราแหละครับว่าแบบ ทำแบบไหนได้ทำแบบไหนไม่ได้ เลี้ยงด้วยลำแข้ง แซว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 ก็ส่วนใหญ่อย่างที่บอกฮะก็จะรู้กันว่าแบบ limit ในการ take care ของผมจะเป็นประมาณไหน ผมอาจจะไม่ใช่ประเภทที่แบบ จ้าจ๋าได้ทุกอย่างครับมานู่นนี่นั่นแบบอาจจะไม่ใช่แนวนั้น แต่แบบอย่างน้อยเรามีวิธีการแสดงออกของเราเรามีความจริงใจในแบบของเรา ก็ยังอยู่ครับถึงแม้จะแบบไม่ได้แบบมีงานคู่ออกมาได้เห็นก็ตาม ก็สนับสนุนครับ ดี น่ารัก ช่วงนี้เหรอครับก็เรื่อยๆครับมีเข้ามาคุยบ้าง
Okay.
มีออกไปบ้างตามภาษา ผมแอบ <laughs> ตลกร้ายเหลือเกินก็มีอย่างที่เคยเข้ามาคุยบ้างแหละครับปกติ จะบอกว่าไม่มีเลยก็โกหกแล้วอ่ะ ไม่มีตั้งไว้แล้วครับฟังมาหมดแล้ว รู้สึกว่าแบบตั้งไว้มันไม่มีทางเหมือนอย่างที่ผมเคยบอกไป ถ้าแบบสเปคภายนอกต้องขาวต้องหมวยต้องอะไรอย่างนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเราคงไม่ได้แบบ ไปนั่งจ้อง ไอ้คนนี้เข้าเกณฑ์ว่ะ เข้าแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่างแต่สุดท้ายนิสัยไม่ได้ก็เท่านั้น
Okay.
เอาจากแบบที่แบบโอเคอาจจะลดมาอย่างละครึ่งแต่แบบคุยกันได้อย่างเงี้ยมันก็ดีกว่า ยังไม่เห็นเท่าไหร่ ตาจะไหล ดูต่อไป อยู่กับตัวเองบ้างครับอยู่กับแฟนเพลงบ้างบางเวลาอยู่ด้วยกันตลอดไม่ได้ อึดอัดเหมือนกัน หยิ่งว่ะ คือแบบ อาจจะเพราะด้วยความที่หน้าตาที่แบบเวลาเราไปข้างนอกผมอาจจะแบบ เราคงไม่ได้แบบยิ้มตลอดเวลาอาจจะเป็นตรงนั้นก็ไม่แปลกครับที่คนจะมองว่าหยิ่งเข้าใจ เอาจริงๆแล้วถ้า ด้วยความที่ตัวเราผมเป็นคนที่แบบขี้เขินอะเขินอายอยู่แล้วเวลาไปเจอใครใหม่ๆเราก็จะแบบนิดนึงมีความเขินนิดนึงแต่พอแบบเราได้ลองคุยกันสัก5 นาที10 นาทีก็จะแบบโอเคดีขึ้น แยกยากเหมือนกันนะระหว่างความติดกับความเอาแต่ใจ <laughs> มีบ้างครับบางเวลาครับบางอารมณ์แบบ ไปฟังเพลงจากไหนมาไม่รู้โหเศร้าตามเพลงมาเลย คนก็จะมองอ้าวเป็นไรมึงอีกเนี่ยตะกี้ยังดีๆอยู่เลย <laughs> ก็มีครับ มีเป็นบ้างครับถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องเพลง หรือแบบบางเพลงฟังแล้วแบบเอ้ยนึกถึงตัวเองแต่ก่อนอย่างเงี้ยก็มีบ้าง หรือแบบสิ่งที่เดินออกไปตามที่ต่างๆแล้วไปพบเจอก็มีเหมือนกัน แต่เราก็พยายามแบบ ควบคุมแหละเพราะถ้าแบบมีแบบนี้มากไปก็ คนอื่นก็จะทำงานด้วยยากอย่างเงี้ยฮะ
Okay.
มั่นใจมากๆเลย ร้องเพลงครับ ร้องเพลงครับขึ้นไปแสดงบนเวทีครับเราอาจจะแบบไม่ได้มั่นใจ แนวแบบว่าขึ้นไปเนี่ยข้าเจ๋งแน่นอนข้าเท่แน่นอน แต่เรารู้สึกว่าขึ้นไปอ่ะเรามีความสุขแน่นอน เราสนุกแน่นอน อย่างหนึ่งครับเป็นอีกหนึ่งประเภทครับเป็นอีกหนึ่งความสุขที่แบบ
Okay.
ออกมาทำได้เรื่อยๆรู้สึกเป็นงานที่ทำแล้วผมไม่เบื่อ ไม่มีครับ <laughs> ไม่มี เบื่อไม่ลงอะ รู้สึกว่าถ้าเรา เหมือนแบบมันเป็นสิ่งที่แบบทำกันมานานเจอกันมานานเหมือนเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย อยู่ดีๆเอาเบื่อกลางคันแล้วเราจะไปไหนอะ ไปไหนไม่ได้ อาจจะมีแบบบางครั้งแบบเซ็งๆชีวิตบ้างแต่ก็ไม่เคยถึงกับเบื่อร้องเพลง
Okay.
สุดท้ายความสุขของผมคืออะไร มันมาจากหลายองค์ประกอบมากเลยครับ ครอบครัวก็เป็นความสุขชิ้นใหญ่ของผม เพลงก็เป็นความสุข องค์ประกอบในนั้นก็จะมีแฟนๆอยู่ด้วย เรื่องของเพลง งานอดิเรกของผมก็ถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่ง ผมชอบ ผมเป็นมนุษย์ที่แบบบ้าเกมมาก เป็นเกมเมอร์ นั่นก็เป็นความสุขเวลาแบบเลิกงาน งานเสร็จอย่างเงี้ย
Okay.
นั่นก็เป็นอีกหนึ่งความสุข ส่วนใหญ่ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ ที่แบบรู้สึกว่ามีความสุขจริงๆ ที่ได้ทำที่ได้เจอ ครับ ขอบคุณครับกำลังเพลินเลย กด subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมนะ